สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดูความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสลับกันได้ เป็นไวเวอร์ซ่าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นค่ะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ไม่ทำโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับแพ็กเกจการดูดวงส่วนตัวแบบพิมพ์ตอบ ห้า คำถามนะคะ ปกติแล้วค่าครูจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษสำหรับเดือนสิงหาคมนี้ลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็ลดไป หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีน หรือชาวสองทั้งหลายนะคะ ที่ต้องการนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวกับไมค์ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ ก็คิวไม่ยาวค่ะ ก็พยายามจะเคลียร์คำถาม หมายถึงว่าหลังจากส่งคำถามมา ห้า ข้อเนาะ ไมค์ก็จะพยายามเคลียร์ตอบให้ได้รับคำตอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็จะ ได้ไม่ จะได้ไม่ต้องรอนานนะคะ ก็ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนชาวธาตุน้ำนะคะ ไม่เปิดไพ่ให้แล้ว สิบ ใบนะ อดีตปัจจุบันอนาคตรวมถึงคำแนะนำหนึ่งใบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ห้าถ้วย ใบที่สอง เจ็ดถ้วย และใบที่สามเป็นไพ่เจ็ดดาบค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำด้วยกันเอง มีนกรกฎพิจิกนะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเนาะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีมีนลัคนามีนน่าจะจมอยู่กับความสัมพันธ์ที่ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความ ผิดหวังเสียใจอยู่ในนั้นนะคะ ตัวคุณนะคะ หมายถึงในความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่ แอบทำอะไรลับหลัง อาจจะเป็นตัวเขาที่แอบคุยกับคุณ หรือว่าตัวเขาที่แอบไปมีคนอื่นแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ บ่อยครั้งที่คุณจับได้นะคะ อืม ก็ เหมือนกับ บ่อยครั้งที่คุณก็จับได้ แต่ว่าคุณก็เลือกที่จะให้โอกาสเขาทุกครั้งไปนะคะ เพราะว่าตัวคุณคิดว่าตัวคุณรักเขาแหละ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ ตัดเขาออกจาก ใจของเราไปได้นะคะ ทุกครั้งที่นึกถึง เหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ที่เขาทำให้คุณเสียใจนะคะ มัน มัน มันยังคงเสียใจอยู่ ยังคง มีภาพเหล่านั้นวนเวียนอยู่ในหัวอยู่ แต่ก็ไม่สามารถที่จะตัดเขาออกไปได้นะคะ หรือนะคะบางคนนะคะ โดนเขาเรียกว่าหลอกลวง โดนโกหกนะคะ อ่า แล้วก็หลอกให้เราเนี่ย ไปเขาเรียกว่าไปเป็นตัวเลือกของเขานะคะ เหมือนกับ เหมือนกับตัว เหมือนเขาเรียกว่า เขามีตัวจริงอยู่แล้วแหละนะ แล้วก็เข้ามาคุยกับเราเพื่อที่จะเอาเราเป็นตัวเลือกทางเลือกนะคะ สำหรับเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้นะคะสลับกันได้นะคะ ถ้าหากว่าเขาไม่ทำคุณก็คุณทำเขานะคะ ตรงนี้สลับกันได้เนาะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาแบบนี้นะคะ มีคนทำอะไรลับหลังแน่นอนนะคะ มีคนโกหก มีคนหลอกลวงแน่นอน มีคนพูดไม่จริงแน่นอนนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรค่ะ ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่แปดไม้เท้าค่ะ ใบที่สองเป็นไพ่แปดเหรียญ และใบที่สามเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้ ตัวคุณยังอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะ ทั้งๆที่เขาก็ ทำให้คุณเสียใจหรือว่าเคยทำให้คุณเสียความรู้สึกมาแล้ว แต่ว่าตัวคุณยังอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิต ยังอยากพยายามแล้วก็พิสูจน์ตัวเองว่า เอ้ย เราเป็น เป็นคนที่ดีที่สุดแล้วแหละที่เธอจะต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ ก็ประมาณนี้ก็ได้นะคะ คุณตั้งใจค่ะที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น พยายามปรับปรุงตัวเอง พยายามเอาใจเขามาใส่ใจเรา พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้เขาถูกใจนะคะ พยายามไปต่อในความสัมพันธ์นี้ให้ได้ พยายามสื่อสาร พยายามมีคำพูดที่ดีนะคะ พยายามเอาอกเอาใจนั่นเองนะคะนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่า ตัวคุณพยายามมากๆเลยอะ ไพ่แปด แปดเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะคะ อืม พยายามมากๆที่จะให้เขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราให้เขาไป นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม ตัวคุณอาจจะมีความเหนื่อยอยู่ แต่ว่าลึกๆแล้วตัวคุณมีความหวังนะคะ ว่าเขาจะเห็นคุณค่าในตัวคุณในสิ่งที่คุณให้เขาไปนะคะ ความรู้สึกต่างๆ หวังว่าเขาจะเห็นคุณค่าแล้วก็เห็นใจนะคะ กลับมารักคุณคนเดียวนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นและไม่เกิดขึ้นก็ได้ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก เพราะว่ายังไงก็ตามการดูดวงผ่านช่อง YouTube ก็ยังเป็นการอ่านดวงแบบ general reading เป็นการอ่านดวงโดยรวมอยู่นะคะ ก็ใช้วิจารณญาณเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเอาคำกันดีกว่านะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ใบที่สองเป็นไพ่ The World ค่ะ และใบที่สามเป็นไพ่ The Sun นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คุยกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คุยกับชาววันอาทิตย์เนาะ อาจจะคุยกับชาวต่างชาติ คนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณน้อยกว่าเขา ตรงนี้สลับกันได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่รู้สึกว่าเอาคำในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ตัวคุณมองมองเขาดีมากๆเลยอะเออ ทั้งๆที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจ เคยหลอกลวง เคยทำอะไรลับหลัง แต่ทุกครั้งที่ที่ที่เขาทำอะคุณก็ให้โอกาสเขาทุกครั้ง คุณมองเขาดีมาก คุณให้โอกาสเขา คุณมองว่า เอ้ย เขาอาจจะ เขาเรียกว่า อาจจะพลาดไป คนเราผิดพลาดกันได้ คุณให้โอกาสเขาทุกครั้ง แล้วก็คุณมองว่าเขาคงเป็นคนสุดท้ายในชีวิตที่คุณจะให้ใจแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็คุณพยายามที่จะคีปความสัมพันธ์นี้ไว้ พยายามจะถือความสัมพันธ์นี้ไปให้ไกลมากที่สุดนะคะ เพราะว่าคุณมองแล้วว่าการที่มีเขาอยู่ในชีวิต คุณมีความสุขมากกว่าการที่ในชีวิตนี้ไม่มีเขาอีกต่อไปแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะก็หมายมองว่าตัวคุณมองเขาดีมากๆเลยนะ แต่ว่าการที่คุณมองเขาดีนั้นนะคะ มันคนเรามันมีเหรียญสองด้าน คุณเราไม่ใช่แค่คุณคนเดียวหรอก ไม่มองว่าคนทุกคนนะคะ ไม่สามารถที่จะมองคนคนนั้นได้ดีตลอดไปหรอกนะ มันคนเรามันย่อมมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี ทุกๆคนมีเท่ากันหมด อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะมองด้านไหนของคนคนนั้นมากกว่า แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าอย่ามองแต่ด้านดีจนทำให้มองข้ามด้านลบของเขา แล้วเขาเอาด้านลบนั้นมาทำร้ายเรานะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับเอาคำนะ ไม่มองว่ายังไงก็ตามถึงเขาจะทำผิดต่อคุณยังไง คุณก็ยังคงจะให้โอกาสเขาแล้วก็มองเขาในแง่ดีตลอดเวลานะคะ อืมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาอ่าไพ่ทาโร่นะคะ อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ไม่เปิดไพ่คำแนะนำหนึ่งใบได้เป็นไพ่สามไม้เท้า สามไม้เท้าเข้ามาบอกว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวคุณเลือกแล้วแหละว่า คนคนนี้คือคนสุดท้ายในชีวิต แต่ไม่อยากจะให้คุณ ลองลองให้โอกาสตัวเองอะค่ะอืมมองไปข้างหน้าไปไกลๆเนาะบางคนอาจจะอายุไม่ได้เยอะนะคะอืมอายุแค่แบบว่ายี่สิบปียี่สิบห้า สามสิบอะไรเงี้ยคือคนเราอะค่ะความรักความสัมในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มันไม่ได้จบแค่อายุเท่านี้หรอกนะบางคนไปเจอเนื้อคู่ตอนที่อายุ ห้าสิบหกสิบ ปีก็มีบางคนแต่งงานแล้วเลิกแล้วถึงจะได้เจอคู่ของตัวเองจริงๆก็มีดังนั้นอย่าปิดกั้นตัวเองมองอนาคตของตัวเองไปไกลๆนะคะแล้วก็เลือกที่จะ ให้โอกาสตัวเองได้เจอคนที่ดีบ้างถ้าหากว่าณตอนนี้คนที่เราคุยอยู่ดิวอยู่คบอยู่เขาไม่ได้ดีกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่เขาโกหกหลอกลวงนอกใจนะคะการที่เขาทำกับเราหนึ่งครั้งก็มีโอกาสที่จะทำกับเราครั้งต่อๆไปได้ดังนั้นอย่าปิดกั้นตัวเองจงให้โอกาสตัวเองนะคะได้พบได้เจอกับคนใหม่ๆบ้างได้มองโลกกว้างบ้างนะคะเนาะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคำแนะนำค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามานะคะเข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ